สวัสดีค่ะ พบกับ Lunlagirl Channel
You know what I think? I think that you are dope.
อุ้ยอุ้ยเอาไปทำอะไรดีวะ2,000คิดก่อนได้ปะมันไม่พอดิพูดถึงมันต้อง25,000ป่ะพี่ฟิล์ม
มัดผมมาเหรอ มัดผมมาเหรอ ฮะ
มึงจะมาเวไหนมึงจะเวสามปะล่ะ
ฮะ <laughs>
ไม่มันก็แล้วแต่พี่ดิผมไม่รู้พี่จะไปเวไหน
มึงจะเวสามปะล่ะ
ไม่รู้ เออ
เออ มีคนบอกว่ายากไปค่ะ ยากหรือเปล่าจ๊ะน้อง
ยาก
อย่า
เขาจะรีบ
น่าจะรีบไป ไม่บางทีพิมพ์มันตัวเล็กไงที่พิมพ์อ่ะ
อ๋ออ๋อมันแบบมันเบียดนิ้วมันเบียด
แป้นใช่แป้นมันเล็ก
เดี๋ยวเบียดเดี๋ยวเบียด
ทุกคนเป็นครับ
ทัชสกรีนมันตกล่องไปนิดนึง
ใช่เรื่องนี้ทุกคนเป็นครับ
พวก
อยากฟังเพลงพี่ตรงร้องเพลงจีบ
เรา แบบ
อีเบสอยากอ่านคอมเมนต์เดียวกัน
พี่เบสครับ เพลงอะไรนะรักกันไปทุกวันปะที่เราแซวกันในรถ
แล้วเธอไปทุกวันเหรอ
ที่พี่บอกว่ามึงเพิ่งเจอกันมึงรักทุกวันเลยเหรอ
ครับเดี๋ยววัน นี้คุณต้องร้องเพลงกันนะครับ
อะไรนะ
เดี๋ยวพวกคุณต้องร้องเพลง
เขาบอกว่าพี่ตรงถอดเสื้อโอน 5,000
โอ้ไม่ต้อง5,000 ครับไปแต่
ฟิล์มไม่ใช่เหรอวะเมื่อกี้
กูสาดเรียนแล้วนะ
แบ่งด้วยนะ 1,000
พี่ตรงเขาสายถอดอยู่แล้ว
ผมไปแต่
1,000
นี่ไง
1,000นะครับไม่ต้องถึง5,000ครับ
พี่ตีเปิดแม่งโอน
นั้น 200
คนละพัน
3,000ครับพี่ตีเปิดแม่งโอน 3,000
3,000เลยเหรอ
คิดนานจังเลยอะครับ
ไม่ได้คิดเนี่ยเปิดเลยไม่ต้องบนหรอกครับ เนี่ย ทำไมผมไม่อยากผมอยากอ่าน
เนี่ยมันน่าถอดนะเนี่ย
ตรงพยายามอ่านใช่ไหมพยายามว่าเมื่อไหร่มันจะขึ้นมาให้อ่านใช่ปะ
มันไม่ยอมแล้วมันก็ไม่ยอมอ่านด้วยนะ
เออ
มันไม่ขึ้นแล้ว
เหมือนพี่เลยพี่ก็พยายามหาว่าเมื่อไหร่มันจะขึ้นมาให้
มันผมมันไม่ขึ้นแล้วอ่ะ
วัน
พี่อ่านบ้าง
มาก
ใช่ปะ
ผมยังอยู่ตรงหน้าที่พี่เฟิร์นบอกว่าเน็ตไม่ไหวอ่ะนานมากแล้วเนี่ย
ของพี่ยังรันอยู่ เขาบอกพี่ตีถอดเสื้อโอน 5,000
พี่ตรงไม่ต้องพยายามดูคอมเมนต์แล้วไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องนึงมาเปิดคอมเมนต์น่าจะง่ายกว่าเนี่ยผมทำอยู่เนี่ย แบบยืมเพื่อนมาอะไรเงี้ย
ถ้าพี่ถอดหนูให้
นอกจากคอมเมนต์ไม่พอ
100 ยูโรมีคนบอกมา
ถูกมาก
พี่ตีเขาบอกว่า
อะไรนะต้อง
ถ้าพี่ตีถอดเขาให้100
อะไรนะ
ยูโร
พี่ลองเขียนเลขบัญชีไปก่อนดิถ้าเด้งเด้งเข้าปุ๊บผมถอดให้
จริงเหรอ
เฮ้ยเราต้องใจแลกใจดิวะ
ไม่แบบว่าเข้าใจว่า
ถอดเสื้อ100 ยูโรอ่ะเนี่ย
เวลาเราดูไลฟ์อะเวลาเราดูไลฟ์เราเห็นป่ะเวลาเหมือนเวลาเราซื้อของอะใช่ป่ะเขาจะมีเขียนเลข
100 ยูโร
อ๋ออ๋ออ๋อ
บัญชีใช่ป่ะ โอนเลยกด ID พิมพ์แม่ค้าเนี่ยพี่ลองทำดิ
เอางี้เลยดีกว่าถอดเสื้อ100 ยูโรถอดกางเกงกี่ยูโร
เอ้ย
มือ โอนก่อนถอด กางเกง10,000อ่ะแล้วกางเกงในอ่ะ
ช่วยเอาอะไรที่มันเป็นไปได้ได้ไหม
โอ้โหย ไหนบอกไม่ชอบเวซามไงแวะมาซามอีกแล้ว
เออเอาก็คุณเปิดมาโอเคโอเคเอาไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ไอ้ตรงหนี
ตรงไปเลยอะ ไปตาม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ